ยังคงร้อนระอุ ล่าสุดผู้ติดตามหมอลำออกมาโพสต์ขอโทษแล้ว ครับสวัสดีนะครับผมพบกับช่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้นะครับผมเนาะเราก็มีประเด็นร้อนๆประเด็นเดือดๆนะครับผมเนาะที่มีการพูดถึงกันในมื้อสองมื้อที่ผ่านมา กะนำมาเว้าสู่ FC แฟนคลับอีหล่าน้อยกันได้ฟังคือเก่าก่อนหน้านี้นะครับผมเนาะทางศิลปินทางแม่ติ๋มก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษแทนผู้ติดตามเนาะครับผมเนาะไว้ว่าแม่ติ๋มขอโทษสิ่งที่น้องปุ้ยโพสต์2วันที่ผ่านมา ขอโทษเสี่ยนนท์ขอโทษบอสโจขอโทษซอนุชขอโทษเฮียหน่อยขอโทษซอบี ยอมรับทุกอย่างด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ผิดก็ว่ากันไปตามผิดแม่ติ๋มบ่ได้นิ่งดูดายขอโทษ FC ทุกๆคนขอโทษ ตอนนี้น้องปุ้ยก็สำนึกผิดแล้วเจอหน้าเสี่ยนนท์บอสโจซอนุชเฮียหน่อย ซอบีจะขอโทษยกมือไหว้อีกครั้งด้วยความจริงใจขอโทษแอดมินทุกคน ขอโทษบ้านฮักทุกๆหลังขอโทษจริงๆนี่คือโพสต์ขอโทษของทางแม่ติ๋มนะครับผมเนาะหรือตัวศิลปินที่ออกมาโพสต์ขอโทษแทนผู้ติดตาม หลายคนก็เรียกร้องพี่น้องทำไมผู้ติดตามบ่ออกมาโพสต์ขอโทษเองทำไมไม่ออกมาขอโทษเอง ล่าสุดพี่น้องทางผู้ติดตามศิลปินที่กำลังมีประเด็นที่กำลังกล่าวถึง กันในโลกโซเชียล 2-3 วันที่ผ่านมานี้ได้ออกมาโพสต์ขอโทษแล้วนะครับผมเนาะซึ่งออกมาโพสต์ขอโทษแบบนี้ก่อนอื่นหนูต้องกราบขอโทษบอสโจซอนุชเสี่ยนนท์และเจบีและพี่ๆทีมงานแอดมินทุกๆคนนะคะแฮชแท็กหนูจะไม่แถไม่อะไรทั้งสิ้น เนื่องจากที่หนูโพสต์พูดจาไม่ดีและใช้คำที่ไม่สุภาพและรุนแรงมาก ซึ่งการกระทำของหนูนั้นไม่เหมาะไม่ควรจริงๆและหนูก็เสียใจกับการกระทำของหนูในวันนั้น แฮชแท็กความผิดทั้งหมดเกิดขึ้นจากหนูคนเดียว ผู้อื่นไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง และหนูจะไม่ทำเรื่องแบบนี้ให้เกิดขึ้นอีกหรือทำการใดๆที่ส่งผลกระทบต่อผู้อื่น ทั้งทีมผู้บริหารหรือศิลปินในวงและหนูกราบขอโทษทีมผู้บริหารอีกครั้งแฮชแท็กบอสโจซอนุชเสี่ยนนท์เจบี พี่พี่แอดมินนี่ก็ถือว่าเป็นโพสต์ขอโทษนะครับผมเนาะจากทางผู้ติดตามศิลปินนะครับผมเนาะที่ทางแม่ติ๋มได้ออกมาโพสต์ขอโทษนะครับผมเนาะแล้วก็ได้เอ่ยชื่อแล้วล่ะว่าเป็นใคร และผมเชื่อว่าแฟนคลับ FC นะครับผมเนาะของสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของอีหลาน้อยเอง FC ของศิลปินคนอื่นเองน่าจะเห็นหน้าค่าตากันพอสมควร ว่าคือใครว่าเป็นใครนะครับผมเนาะก็มีการพี่น้องเข้าไปคอมเมนต์หลายๆความคิดเห็นนะครับผมเนาะก็มีทั้งให้กำลังใจและก็แสดงความคิดเห็นนะครับผมเนาะเกี่ยวกับคุณเป็นใคร ถึงกล้าโพสต์แบบนั้นกับผู้บริหาร คุณมีหน้าที่อะไรในองค์กร หรือคุณได้รับมอบหมายหน้าที่อะไรไหม หรือคุณได้เป็นสมาชิกในองค์กรหรือเปล่า ก็มีหลายๆคำถามพี่น้องที่ สอบถามกันเข้าไป ที่ตั้งคำถามกันเข้าไป แล้วก็มีหลายๆคนนะครับผมเนาะเข้าไปเสนอทางออกนะครับผมเนาะว่าทำยังไงเรื่องมันถึงจะจบแบบไหนมันจะไม่กระทบถึงองค์กร หรือถ้ามีความรับผิดชอบจริงๆก็มีคนเสนอความรับผิดชอบเนาะพี่น้องให้ อย่าไปยุ่งกับองค์กรเขาอีก ถอยออกมาอย่าไปยุ่งกับองค์กรเขานะครับผมเนาะหลายๆคนก็บอกว่า เจ้าของบ้านเขาไล่ขนาดนั้นแล้วยังจะกล้าอยู่สู้หน้ากับเจ้าของบ้านเขาอีกบ่อันนี้คือความคิดเห็นนะครับผมเนาะที่มีการแสดงความคิดเห็นกันเข้าไป มีคนให้กำลังใจ มีคนต่อว่า และก็มีคนเสนอความคิดเห็นเสนอทางออกกันเข้าไปอย่างมากมายนะครับผมเนาะนี่ก็ เชื่อว่าพ่อๆแม่ FC นะครับผมเนาะบ่ว่าจะเป็น FC ของอีหลาน้อยเฮาเอง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอง ใช้ดุลพินิจเด้อพี่น้องเด้อในการคิดวิเคราะห์แยกแยะ ผมเห็นหลายๆคนเนาะครับผมเนาะเข้าไปโจมตี น้องๆศิลปินอีกเนาะครับผมเนาะอันนี้ผมก็งงคือกันเรื่องของคนที่โพสต์พี่น้อง มันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลเนาะครับผมเนาะผมบ่อยากให้ไปตีรวมจนมั่วกันไปหมดพี่น้อง อันนี้บ่เห็นด้วยเนาะครับผมเนาะจะไปด่าน้องๆศิลปิน จะไปด่าน้องศิลปิน มันก็บ่แม่นเด้อพี่น้อง อันนี้บ่าวอีสานบ่เห็นด้วยเนาะครับผมเนาะเพราะการกระทำของ FC บางครั้งบ่แม่นบางครั้งล่ะส่วนใหญ่เลยล่ะเนาะครับผมเนาะศิลปินบ่ได้รู้เรื่องหยังนำการกระทำผิดเนาะพี่น้องนั่นคือการกระทำผิดส่วนบุคคลบ่อยากให้พี่น้องตีรวมไปหมด FC ดีๆเพิ่นก็มีส่วนตัวศิลปินเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยถ้าเว้าง่ายๆเนาะครับผมเนาะสมมุติมี FC หลาน้อยเฮาไปโพสต์อย่างใดอย่างหนึ่งให้กับทางอื่นหรือว่าโพสต์บ่ดีแล้วพี่น้องว่าอีหลาน้อยเฮาสมควรที่จะถูกด่าบ่อีหลาน้อยเฮารู้เห็นนำบ่อันนี้เว้าให้คิดเนาะครับผมเนาะยกตัวอย่างก็เลยบ่อยากให้พี่น้องตีรวมไปหมดเนาะครับผมเนาะความผิดส่วนบุคคลพี่น้องความผิดเกิดจากบุคคลคนคนเดียวเนาะครับผมเนาะที่ออกมาโพสต์แบบนั้นบ่อยากให้พี่น้องไปโจมตี ศิลปินหรือไปโจมตี FC ท่านอื่นนะครับผมเนาะนิสัยใจคอคนเฮามันบ่คือกันพี่น้อง FC ดีๆเพิ่นก็มีหลายเนาะครับผมเนาะหลายคนผมยังเห็นแชร์เพลงของอีหล่าน้อยแชร์ผลงานของอีหล่าน้อยอยู่เลยพี่น้องหลายคน FC หลายๆคนเพิ่นก็บ่ได้มีปัญหาเนาะครับผมอันนี้ก็เลยอยากให้พี่น้องแยกเนาะพี่น้องออกเป็นส่วนๆไป คนที่ดีคนที่คิดดีพี่น้องก็มีเนาะครับผมส่วนที่ใครทำผิดนะครับผมเนาะนั่นคือการทำผิดส่วนบุคคล เราจะไปตีรวมกันไม่ได้เราจะไปเหมารวมทั้งหมดบ่ได้พี่น้องและก็ต้องเว้าตามความเป็นจริงแหล้วพี่น้องศิลปินบ่ได้รู้เรื่องทุกเรื่องเนาะครับผมเนาะบ่ได้รู้นำทุกเรื่องนะพี่น้องเด้อการที่ FC คนหนึ่งหรือผู้ติดตามคนหนึ่งนะครับผมเนาะจะไปโพสต์อิหยังศิลปินเขาบ่ได้รู้นำทุกเรื่องเนาะครับผมนี่ผมเข้าใจอยู่อาจจะมีคนชอบไม่ชอบศิลปินแต่ความผิดบ่ได้เกิดจากศิลปินพี่น้องพี่น้องจะไปตีรวมจะไปเหมารวมจะไปด่ารวมมันไม่ถูกต้อง ส่วนการที่ผู้ติดตามเนาะพี่น้องศิลปินท่านนี้ออกมาขอโทษออกมาโพสต์ขอโทษแล้ว ทางฝ่ายผู้บริหารหรือทางแอดมินเนาะครับผมเนาะเพิ่นจะให้อภัยบ่เพิ่นก็มีดุลพินิจของเพิ่นอยู่พี่น้องบ่าวอีสานเชื่อแบบนั้นแต่เมื่อเช้าบ่าวอีสานก็ได้เบิ่งทางคลิปของทีมงานขอบตาดำเนาะครับผมเนาะทางพี่นิกกี้คือกันก็ได้ออกมาเว้าถึงเรื่องนี้เนาะครับผมเบิ่งแล้วก็น่าจะจบ ยากพี่น้องเบิ่งแล้วก็น่าจะมีอิหยังต่อ ให้เราได้ติดตามข่าวกันไว้เนาะครับผมเนาะส่วนใครนะครับผมเนาะที่เห็นโพสต์ขอโทษแล้วจะให้อภัยไม่ให้อภัยนั่นขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละบุคคลก็แล้วกันนะครับผมเนาะส่วนตัวของบ่าวอีสาน บ่ขอออกความคิดก็แล้วกันพี่น้องเพราะว่าเรื่องนี้นะครับผมเนาะมันไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวบ่าวอีสานมันเกิดขึ้นกับทีมผู้บริหารและก็ทีมงานแอดมินนะครับผมเนาะของบ้านฮักของศิลปินอันนี้ก็ให้เพิ่นตัดสินใจกันเอาเองก็รอฟังข่าวกันนะครับผมเนาะว่าจะมีความเคลื่อนไหวอะไรไหมหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบไหนนะครับผมเนาะอันนี้รอฟังข่าวกันนะครับผมพี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมเนาะโปรดใช้คำที่สุภาพการเอ่ยถึงบุคคลต่างๆควรให้เกียรติซึ่งกันและกันบ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานแหน่เพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม